แพ็คที่เข้ามาใหม่ประจำวันนี้ครับ Diagonal Long Pass A นะครับ มาด้วยกัน สี่ ตัวมีตำนาน สอง ตัว Showtime สอง ตัว เดี๋ยวไปดูกันครับว่ามีใครกันบ้างครับ นี่ก่อนอื่นก็เข้าเกมมาก่อนเลย Epic นะครับ นำทัพมาโดยครับ ตัวแรกครับเวสลีย์ชไนเดอร์ครับตัวที่สองซามูเอลเอโต้ครับสองตัวนี้เป็นตำนานวินิซิอุสจูเนียร์และบาฮิมดีอาร์ครับ จัดไปครับ เก้าร้อย ทองแรก มาหน่อยตำนาน เรียบร้อยครับ โอ้โห เสื้อเหลืองมาเชียว โอ้โห โอ้โห เก้าร้อย ทองแรกครับ ไปในด้านของเจอราร์ดโมเรโน่ครับ โอ้โห เกลือจัด ไปกันต่อครับ เก้าร้อย ทองที่สองครับ เรียบร้อยมาอีกแล้วครับ เสื้อขาวแดงแบบนี้ ไม่ใช่ตำนานแน่นอนครับ ลบทิ้ง โอ้โห สองพันทองแรกครับ เกลือจัดแล้วดูครับ แพ็คนี้มาทั้งหมด สองร้อย ตัวนะในแพ็คอะทุกคน โอ้โห ถ้าใครทองไม่พอครับ สนใจจัดได้เลยที่แมงปอนะครับ ราคาถูกกว่าในเกมประมาณ หนึ่งพัน นะทุกคน สนใจจัดได้นะครับ ไปลุยกันต่ออีก เก้าร้อย ทองครับ มาหน่อย และนี่คือตำนาน โอ้โห ผู้รักษาประตูมาแบบนี้ เรียบร้อย ยำใหญ่ครับบอกเลย สามสิบ ตัวยังไม่มีฟีเจอร์ยังไม่มีตำนานออกอ่ะ โอ้เกลือจัดแพ็คนี้ อ่ะเดี๋ยวเติมทองล่อซื้อซะหน่อยสิ ดูดิว่าจะมาไหม เติมไปสักหนึ่งร้อยครับ ไป เก้าร้อย ทอง ที่สี่ครับ มาหน่อย โอ้โห เอาอีกแล้ว ลืมใส่มาในแพ็คปะเนี่ยโค โอ้โห ตัวฟีเจอร์มาหนึ่งครับ ตำนานไม่ออกเลยครับตรงนี้ เก้าร้อย ทองต่อไปมาแน่ครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ จัดไป มาหน่อย โอ้โห ใครจะเปิดก็ดูเอาครับ ออกฟีเจอร์อีกหนึ่งตัว ตอนนี้เปิดไปห้าสิบตัวครับ ยังไม่มาไหนลองเปิดรัวๆดิ มาหน่อย โอ้โห เรียบร้อย ผู้รักษาประตูอีกแล้ว เอ้ยมึงใส่ตำนานมาในแพ็คปะเนี่ยพี่โค ตายตายเหลือ สองพันสองร้อย ครับ เอาให้หมดเลยไหม ไปต่อดีกว่า เอาให้หมดเลย ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เปิดไป เก้าร้อย ทอง มาหน่อย อุ้ย ซี เอ็ม เอฟ อีก โอ้โห ขาวล้วน เอโต้ชไนเดอร์กูอยู่ไหน โอ้ ไม่มาเลยครับ เอโต้ชไนเดอร์ วินิซิอุส บาฮิมดีอาร์ต จัดซะหน่อย ครั้งสุดท้ายแล้ว ไม่มาไม่เอาแล้ว มา มีสูตรซะหน่อย มีสูตรซะหน่อย มัวๆไป มัวๆไป เก้าร้อย ทองครับ หนึ่ง สอง สามไปครับ และนี่คือตำนานเอโต้ เอ้ย ไฟ ไฟเขียวๆ ใช่ไหมเนี่ย โอ้ ไม่ใช่ครับ เป็นเมดิสันครับ โอ้โห จะเป็นเจมเมดิสัน เรียบร้อยครับ เอโต้ไม่ออก สงสัยต้องไปล่าต่อใน stream ทองหมดแบบนี้ต้องจัดที่แมงปอครับ อย่าลืมครับ ถูกกว่าในเกมแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ครับ ไปจัดกันได้เลย อย่าลืมบอกว่ามาจาก Mutis Channel ครับ ได้โปรดีๆแน่นอนครับ ไปละ เจอกัน
คอยเปิดแพ็คไม่เกลือต้องแมงปอช็อป ลิงก์อยู่หน้าโปรไฟล์